ปรรูปเป็นอาหารคาวหวานได้อีกหลายชนิดเลยครับพร้อมกับต่อยอดเรื่องของการท่องเที่ยวล่องเรือชมคลองโพเป็นแหล่งเพาะเห็ดตับเต่าให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ครับพี่ชินครับวันนี้ชาวบ้านเขาหลาย ๆ คนที่หมู่5ตำบลสามเรือนครับเขาเก็บเห็ดตับเต่าเขาบอกว่าพี่ชินเนี่ยกินเห็ดตับเต่าได้ไหมฮะอย่างนี้ว่าไงชาวบ้าน
มีเห็ดตับเต่ามาฝากพี่ชินดนัยด้วยนะคะ
นี่เราคุณยินครับ
เอ๊
ขอบคุณพี่ป้านาทุกท่านเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมสารภาพว่ายังไม่เคยกินมาก่อนเลยในชีวิตนะครับก็อยากลองกินอยู่เหมือนกันเคยได้ยินแต่ชื่อเห็ดตับเต่าในเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยครับวันนี้พี่บัญชานักข่าวประจำจังหวัดก็พาไปดูแหล่งเพาะเห็ดตับเต่าที่ตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับชุมชนที่มีพื้นที่ติดกับคลองโพครับชาวบ้านกว่า300รายเพาะเห็ดตับเต่ากันแบบธรรมชาติเลยครับเห็ดพวกนี้เขาจะขึ้นอยู่ตามโคนต้นสโหนครับเป็นเห็ดตับเต่าที่ปลอดสารไร้สารเคมีแล้วก็มีสวนเห็ดตับเต่าของชาวบ้านหลายรายที่ปลูกมานานเลยครับ
แล้วทำไมมันเห็ดมาขึ้นใต้นี้ได้อะ
นี่ก็ เราก็เชื้อมาลงครับว่า
อืม
ค่อยนั่นไปก็ขึ้นไปก็ต้องทำทีแรกเลยไม่ได้เลยนะลุงไม่ได้เลยปีแรกไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อทำไมอะฮะ
ก็เห็นเขาทำที่ใหม่ไง
อ๋อครับ
ก็จะยังพื้นเริ่มไม่มีเชื้อ
อืม อ๋อครับ
ก็
นี่
ลุงก็คอยนั่นเนาะเชื้อมาราดแล้วก็ นั่นลดไปก็ปีสองปีสามเพิ่งได้
ก็คือเชื้อนี่ตอนแรกมันขึ้นจากตรงนี้ก่อนแล้วเราไปเพาะพันธุ์เชื้อมาเองอีกไง
ก็ดอกมันบานอ่ะ
อ๋อ
ดอกที่แก่
อ๋อครับ
ก็เอาไปหมักทำเชื้อไว้ทิ้งไว้
อืม ครับเรารู้ไหมว่าตอนแรกมันกินได้ไม่ได้อย่างเงี้ย
พวกลุงก็กินมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อ๋อแต่
สมัยก่อนก็มีอยู่ที่เรายังไม่เริ่มปลูกอ่ะมันก็มีขึ้นอยู่ตามป่าสนอ
อืม แต่ว่าคนอื่นก็ยังไม่รู้ว่ากินได้แต่ลุงมารู้แล้วกินได้
กินได้
อ่า ตรงนี้แล้วลุงก็เลย มาปลูกแล้วชาวบ้านเขาก็ตามมามั่งอะไรเงี้ยเยอะเลยเพราะพื้นที่นี่เราไร่หนึ่งเราได้ประมาณ
การปลูกเห็ดตับเต่าไม่ได้ใช้วิธีเพาะเลี้ยงเหมือนกับเห็ดชนิดอื่นนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าอาศัยการเจริญเติบโตตามธรรมชาติร่วมกับต้นไม้บางชนิดนะครับโดยเฉพาะต้นสโหนหรือว่าต้นไม้อื่นๆที่มีระบบรากที่เอื้อต่อการโตของเห็ดตับเต่าครับแล้วก็ต้องใช้เวลาและความอดทนนะครับเพราะว่ากว่าจะสร้างเส้นใยแล้วก็ดอกเห็ดขึ้นมาได้นี่ก็นานเลยครับการขยายพันธุ์เห็ดตับเต่าก็ทำโดยนำดอกเห็ดที่บานแล้วครับมาใส่ในน้ำแล้วก็นำไปราดบริเวณต้นไม้ที่ต้องการให้เห็ดขึ้นนะครับก็จะโตได้ดีในช่วงหน้าฝนนะครับแล้วก็เห็ดจะออกเยอะในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกันยายนใส่พวกปุ๋ยอินทรีย์ครับปุ๋ยคอกใบไม้แห้งผักตบชวาครับเป็นการเพิ่มธาตุอาหารในดินและห้ามใช้สารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีในพื้นที่ปลูกเห็ดตับเต่าเด็ดขาดเลยครับ
พื้นที่นี่เราไร่หนึ่งเราได้ประมาณ ใหญ่นะเนี่ยนะลุง
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
ครับแล้วเราเด็ดยังไงอะลุง
แล้วก็เก็บ เนี่ยค่อยๆดึงมา
โอ้โห โอ้ดึงอย่างเงี้ยลุง
ครับ
โอ้โหใหญ่ฮะไหนดูสิ คุณผู้ชม เบลอเลยฮะเป็นเห็ดแบบ มันเหมือนกินไม่ได้แต่มันกินได้นะท่านผู้ชมครับ
ได้กินได้อร่อย
โอ้โหอร่อยด้วยโอ้โหอันนี้กิโลก็แพงด้วยนะ
ครับ
ไม่มีกลิ่นแต่น่ากินนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้อันนี้ไปขายนะฮะ
ครับ ครับ
นี่เขาเห็ดตามเก็บตามป่านี่เลยนะ
ครับ
เพราะพื้นที่นี่เราไร่หนึ่งเราได้ประมาณกี่ดอกนะฮะลุง
โอ้ก็วันถ้าดีๆของลุงก็ได้วันหนึ่งหลายสิบโลอยู่
หลายสิบโลอยู่
เห็ดตับเต่าขายสดนะครับก็ส่งกันกิโลกรัมละ150 บาทถึง200 บาทนะครับแล้วแต่ความใหญ่แล้วก็ขนาดที่สวยงามนะครับมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงในชุมชนเลยเขามีรายได้กันต่อปีถึง 600,000 บาทเป็นอย่างต่ำนะครับบางสวนเนี่ยเจ้าของก็มีรายได้ต่อปีนับล้านบาทก็มีนอกจากนี้ครับชาวบ้านยังนำมาแปรรูปเป็นอาหารทั้งคาวทั้งหวานได้หมดเลยครับมีประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเห็ดตับเต่าบอกว่าชาวบ้านในชุมชนนี้ครับเมื่อก่อนก็มีอาชีพทำนาแต่บางรายเนี่ยก็ไม่ได้ทำนาแล้วก็หันมาทำเห็ดตับเต่าโดยเฉพาะเลยครับพอแปรรูปแล้วก็สามารถนำไปขายให้กับร้านค้าที่ต้องการได้ด้วยครับรวมทั้งส่งตามออเดอร์ตามงานโอท็อปต่างๆในจังหวัดและก็ต่างจังหวัดที่มีการสั่งซื้อเข้ามาตามฤดูกาลของเห็ดตับเต่านะครับตอนนี้มีหน่วยงานในท้องถิ่นนะครับมาส่งเสริมให้เป็นสินค้าสร้างรายได้สูงครับเพราะว่าปัจจุบันนี้สร้างเงินหมุนเวียนในชุมชนเนี่ยประมาณ10 ล้านบาทต่อปีเลยครับ
ให้ขยายพื้นที่นะครับในการเพาะปลูกนะครับทางด้านเกษตรเนี่ยตอนนี้เราส่งเสริมให้เห็ดตับเต่าเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง แล้วมีการขยายนอกจากสามเรือนแล้วเนี่ยเรายังอำเภอเรายังขยายไปที่บ้านสร้างตลิ่งชันคุ้งลานนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการส่งเสริมให้แปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากเห็ดตับเต่า ไม่ว่าจะเป็นเอามาทำเป็นของคาวของหวานนะครับของทานเล่นไอศครีมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดเรื่องของนวัตกรรมด้านการบริโภคที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่าการที่จะกินเฉพาะเห็ดตับเต่าอย่างเดียว
ก็ตอนนี้คือทางอบตนะฮะหรือว่า ของเราเนี่ยกำลังส่งเสริมผลักดันให้เห็ดตับเต่าเนี่ยเป็นสินค้า GI ก็คือว่าเป็นสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องประชาชนชาวตำบลสามเรือนชาวคลองโพนะครับก็คิดว่าต้นปีหน้าเราน่าจะได้นะครับลิขสิทธิ์ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าเห็ดตับเต่าเนี่ยเกิดขึ้นที่ตำบลสามเรือนแล้วก็จะคงเอาไว้แล้วก็จะนำเห็ดตับเต่าเหล่านั้นนะฮะมาก่อให้เกิดมูลค่าก่อให้เกิดรายได้นะครับเป็นสิ่งที่จะยั่งยืนในอนาคตต่อไปส่วนอบตเองเนี่ยสนับสนุนผลักดันนะครับอย่างเต็มที่ในทุกมิติครับผม
ทุกปีครับองค์การบริหารส่วนตำบลสามเรือนร่วมกับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะจัดเทศกาลท่องเที่ยวงานเห็ดตับเต่าที่สามเรือนนะครับเพื่อส่งเสริมและก็พัฒนาเห็ดตับเต่าให้เป็นที่รู้จักรวมถึงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรกรรมทางธรรมชาติด้วยครับไปชมวิถีชาวบ้านริมน้ำกันซึ่งตำบลสามเรือนนั้นเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับเต็มไปด้วยป่าสโหนทั้งสองข้างทางคลองโพครับพื้นที่ประมาณ 3,000 ไร่ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่สนใจครับไปชมเห็ดตับเต่าก็สามารถติดต่อไปได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลสามเรือนได้ครับรวมถึงจะไปล่องเรือเที่ยวคลองโพที่เป็นวิถีชุมชนชาวบ้านลุ่มน้ำของชาวบ้านได้อีกด้วยครับ การปลูกเห็ดตับเต่าของที่นี่ครับมีเอกลักษณ์แล้วก็ปลูกกันแบบปลอดสารนะครับฉะนั้นเลยเป็นพื้นที่สร้างชื่อเรื่องของเห็ดตับเต่านะครับมีลูกค้าสั่งเข้ามาตลอดทั้งปีเลยครับ